เมื่อนี่หมอลำมวนแฮง
เป็นยังไงครับ
ม่วนแล้วเอา
ม่วนมากๆเลยเด้อจ้า
มื่อนี่คอยม่วนคักแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องเชฟหนุ่มบันเทิง เจ โอ ทู Official คือเก่าคือเดิมครับเพิ่มเติมคือ มือนี้ครับอยู่ที่ ตลาดฉลองกรุงครับลาดกระบังครับตอนนี้ก็เตยล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปสัมผัสและชมบรรยากาศคือเก่าคือเดิมนะครับไปชมกันเลยครับ
ร้านขายร้านย่ำเป็น มื้อหนาวมาทำได้สิรีวิวให้เด้อ อร่อยยำ
เขากินพ่อ บ่ว่าเดี๋ยวมาเริ่มเบิร์ดที่ดีโอ้ยเบิร์ดสักเบิร์ด ถ้าว่าเบิร์ดก็ไม่แล้ว
ไก่มันเป็นจับผู้หญิง
ขออนุญาตครับขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับมือนี้เป็นจังไดแนหมอลำ
โอ้ยม่วนก็ไอ้
เมื่อนี่หมอลำมวนแฮง
เป็นยังไงครับ
ม่วนแล้วเอา
ม่วนมากๆเลยเด้อจ้า
มื่อนี่คอยม่วนคักแล้ว
ระบบแสงสีเสียงเป็นยังไงครับ
หมอลำ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ สัมภาษณ์ใหม่เนาะ
ครับ
หมอลำม่วนมากค่ะไฟแสงสีเสียงอลังการค่ะ อลังการค่ะ
เต้นจนเมื่อย
เออเต้นจนไม่ม่วน
เต้นจนเมื่อยเอา
เต้นจนเมื่อย
คุ้มราคาแหง
โอเคครับมีมีหยังฝากบอกผู้บริหารบอสโจกับเมียหน่อยบ่ครับ
บ่แม่นดอกข่อยมักเมียเขามักก่อยชะนีนี้
สิไปตั้งมองใดอีกค่ะซุปข่อยสิตามไป
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เจ้าโลกช่องใด
ฮะช่องนี้ เชฟ
ช่อง
เชฟหนุ่มบันเทิง
เชฟหนุ่มบันเทิงโอเคเดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งเด้อ
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ รบกวนขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าวันนี้หมอลำเป็นยังไงบ้าง
ม่วนอีหลีครับสิบอกให้เลยว่า
มวนไรบ่ครับ
ว่าเสียงนี่คุณภาพสุคนเลยไหมครับ
ครับ
แบบว่าผมบ่บ่ได้มาม่วนเด้แต่ว่าผมผมมาฟังว่าเสียงเขาสิคมชัดส่ำใด
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้คมชัดอีหลีบ่ว่าพระอภัยมณีนางเงือกนางยักษ์
ครับผม ครับผม
คมชัดสุคนครับบ่ว่าสิเตยล่าเตยหยัง
ครับผม
คมชัดสุคนครับ
แต่ว่าศิลปินนี่คุณภาพนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมมื้อนี้
ระบบแสงสีเสียงนี่ครับ
แม่นครับผมแย่งตา ไอ้ผู้ฟัง
ครับผม
สู่คนเลย ไอ้แสงนี่
ครับผม ครับ
แย่งตาสุคน
ผมระบบเสียงนี่ครับเป็นยังไงครับ
ระบบเสียงนี่ดีเยี่ยมเลยครับให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นักร้องให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นักร้องนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนครับผม
ตึ๊บปะ ครับผม ครับผมโอเคครับ
มากไรครับผม
ครับผมครับ
มาจากกาฬสินธุ์เด้อมือนี่
ครับ
มาจากกาฬสินธุ์มามาเมืองวงนี่
บินมาจากกาฬสินธุ์เลยป่ะครับ
แม่นครับมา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 หอดโดยตรงเลย
ปาด ปาด
มาหอดบางหกโมงแรกนี่ครับมาเมือง
ปาด
มาเมืองนั่งยักษ์
มืออื่นนี้ไปป่ะครับมืออื่น
มืออื่นกับยูนี่แหละครับผม พักพักสองมือ
มืออื่นอ่ะรวยทรัพย์ไปป่ะ
รวยทรัพย์กับตลาดรวยทรัพย์ครับผมเจอผมแน่นอนครับ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่เลี้ยงอยู่
ครับขออนุญาตขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ
เราเพิ่งครับ
หมอลำเป็นมือนี้เป็นยังไงครับ
เรามาเนี่ย
ว่าเนี่ย
ครับ
ม่วนบ่ครับมือนี้ครับ
ม่วนคักครับ
วันนี้สนุกมากครับ
เออ
วันนี้สนุกมาก
เพราะว่า ไอเนี่ยกำลังกินลูกชิ้นอยู่
สนุกมากเลยครับไม่มีที่
เดี๋ยวจะไปอันเนี้ย
โอ้ยม่วนคักอีหลี
แต่ว่าติดอย่างเดียวพี่
ครับ
เออ
มวนหลายครับ
มีหยังมีหยังฝากบอกผู้บริหารบอสโจกับเฮียหน่อยบ่ครับ
เสียงก็ดังดีครับ
แล้วก็เสียงดังดีครับผมตึบดีครับผม
เออ เออ
ขอบคุณบอสโจครับที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆครับ
เออ
ขอบคุณนะครับ ผม เอฟ ซี น้องฮักแพ้ครับ สุด
ยอดครับ
ครับผมครับ
ยอดครับโชว์เขาเด็ดครับมากครับ ดีครับพัฒนา มีความพัฒนา
เออ
ดีครับอย่างเงินครับ ขอให้บอสโจเจริญเจริญครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับมันเนี่ยการสนุกมาก
ขอบคุณนะครับ อ่าครับครับครับ โอเคครับมือนี้หมอลำเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ